เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืออะไร และใครบ้างที่มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี้ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเบี้ยคนชรา หรือเบี้ยผู้สูงอายุนั้น เป็นสวัสดิการที่รัฐบาลนั้นได้จัดสรรให้เพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของผู้สูงอายุเป็นรายเดือน โดยที่คนที่มีอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า จะได้รับเงินเดือนละ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ได้รับเงินเดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ได้รับเงินเดือนละ แปดร้อย บาท และถ้ามีอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ตอนนี้หลายคนสนใจแล้วนะคะว่าใครบ้างมีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี้ คนที่มีสิทธิ์นั้นจะมี ข้อกำหนดนะคะอยู่ สี่ ข้อด้วยกัน ข้อแรกแน่นอนต้องเป็นผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ข้อที่สอง เป็นคนที่มีสัญชาติไทย ข้อที่สาม ต้องไม่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานบริการของรัฐบาล ข้อที่สี่ สำคัญมากค่ะ ต้องไม่ใช่คนที่ได้รับเงินเดือนหรือค่าตอบแทนรายเดือนจากภาครัฐ ภาคเอก ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือ เอ่อองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.ยกตัวอย่างนะคะ กรณีข้าราชการบำนาญอย่างนี้ไม่มีสิทธิ์นะคะ หรือลูกจ้างบำเหน็จรายเดือน อย่างนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ แต่ถ้าเป็นลูกจ้างหรือพนักงานบริษัทเอกชน หรือสภากาชาดไทยแบบนี้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ หรือในกรณีที่เป็นอสม หลายคนก็อยากรู้นะคะว่าอสม เอ๊ะได้เงินทุกๆเดือนนี้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไหม ถือว่ามีค่ะ เพราะเงินที่ได้ทุกเดือนนั้นไม่ได้ถือว่าเป็นค่าตอบแทนหรือเงินเดือนนะคะ ถือว่าเป็นค่าป่วยการ เพราะฉะนั้นอสม ก็มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน คือ หนึ่ง อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สอง สัญชาติไทย สาม ไม่ได้อยู่ในสถานสงเคราะห์ของทางรัฐบาลหรือของ เอ่อ ท้อง เอ่อ องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะคะ ไม่ได้อยู่ตรงนั้น และข้อที่สี่ คือไม่ได้รับเงินเดือนหรือค่าจ้าง หรือค่าตอบแทนรายเดือนจากภาครัฐ อบต.หรือเทศบาล ทีนี้ก็มาสู่คำถามที่ว่าแล้วจะไปลงทะเบียนรับเงินตรงนี้เมื่อไหร่ และ และยังไงนะคะ ถ้าเรามีอายุ หกสิบ ปีแล้วนะคะ ไปได้เลยนะคะ ไปที่ สำนักงานเขตหรือเทศบาลหรืออบต.ที่เรามีทะเบียนบ้านอยู่ค่ะนะถือทะเบียนบ้านเป็นสำคัญนะคะให้ไปที่นั่น แต่ถ้าเราอายุยังไม่ถึงหกสิบนะคะคืออายุห้าสิบเก้าปีปีหน้าอายุครบหกสิบไปเริ่มลงทะเบียนได้แล้วนะคะไปลงทะเบียนได้เลยก่อนล่วงหน้า ไปลงทะเบียนได้ทุกวันทุกเดือนยกเว้นเดือนธันวาคมที่เขาปิดการ รับการลงทะเบียนนะคะเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะไปรับเงินในปีหน้าที่เราอายุอายุครบหกสิบปีนะคะตั้งแต่ตุลาคมปีหน้าเป็นต้นไป นี่คือสิทธิประโยชน์ที่ผู้สูงอายุจะต้องทราบคือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสวัสดีค่ะ